และนี่นะคะจะเป็นช่วงที่ Secret Trip Beauty ของขวัญค่ะ 3 ตัวกันตายเลยของอุษามณี แต่มันเลือก 3 item มันก็ได้แค่นี้อะ พอขวัญกลับมาขวัญกินยาแก้แพ้ แล้วขวัญก็มาร์กหน้าตัวนี้ หรือว่าผื่นมันยุบเพราะว่ายาแก้แพ้ก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ว่าตัวนี้เหรอ อ่ะทุกคนลองไปดู ทุกคนอันนี้ดีอีกแล้ว อันนี้ดีอีกแล้วอันนี้ดีอีกแล้ว อันนี้เป็นวิตามินซี ทาหน้าเสร็จแล้วแล้วให้หน้ามันใส ก็เอ๊ะ มีสะดือน่ารัก Welcome to my world ค่ะ ปิดน้ำก่อนเดี๋ยวพูดแล้วไม่ได้ยินเสียง ตอนนี้นะคะเราไม่ได้อยู่ที่ไหนนะคะ กลับมาอยู่ในช่องของขวัญเองในช่องขวัญอุษามณีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในห้องน้ำของขวัญซึ่งเป็นที่ favorite room ของขวัญเลย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ขวัญจะต้อง beauty skin care อัดแน่นอัดแน่นใส่เข้าไป กว่าจะมาเป็นขวัญอุษามณีนะคะ ถึงเสียงแหบแบบนี้แต่หน้ายังสวยเป๊ะอยู่นะ และนี่นะคะจะเป็นช่วงที่ Secret Trip Beauty ของขวัญค่ะ ถ้าเกิดคนไหนอยากรู้นะคะ อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ค่ะ อยากกดตรงไหนก็กดได้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วง Beauty ที่ไม่มีสปอน no spon แต่ว่าเป็นช่วงที่ขวัญใช้เองจริงๆ แล้วก็จะมาบอกต่อเพื่อนกันนะคะว่าอันไหนที่ว่าดีที่ขวัญคัดมาแล้ว แล้วก็ใช้เป็นประจำ เริ่มต้นเลย เอาช่วง night หรือ day ก่อน Day โอเค ถ้าเป็น day นะ อันนี้คือตอนที่ขวัญไปเกาหลีนะคะ แล้วขวัญคัดมาแล้วขวัญว่ามันดีแล้วขวัญก็ขนมาซื้อเยอะๆเลย อันนี้เก็บเอาไว้ก่อนเพราะเป็นช่วง night อย่างช่วง day ขวัญจะบอกว่า Skincare หน้าเราดูแลแล้วใช่ไหม แต่ว่าขวัญน่ะเป็นคนที่ปวดท้องบ่อยๆมาก เพราะว่ายิ่งเวลามีประจำเดือนก็ปวดท้อง แล้วก็อย่างเวลาอายุเยอะใช่ปะขวัญจะเป็นคนที่แบบชอบปวดชอบเมื่อยเป็นคนชอบนวดตัว ขวัญก็จะมีตัวอันนี้ อันนี้ขวัญไปซื้อมาจากที่เกาหลี แล้วเขาบอกว่าลดหน้าท้องด้วย ออกกำลังกายไม่เป็นไรออกไม่ออกไม่รู้ แต่ว่าอันนี้ลดหน้าท้อง ได้ขวัญว่าได้ผลอยู่นะ เพราะว่าพอแปะหน้าท้องเรารู้สึกว่าเอวมันเล็กลงอะจากตอนแรกขวัญเป็นคนชอบกินไข่เจียวใช่ปะแล้วมันก็แบบตัวอ้วนแล้วตัวบวมอะตัวอ้วนแล้วตัวบวมอะกระโปรงก็เริ่มแตกกางเกงมันก็เริ่มแตกเริ่มขยาย แต่ว่าอันเนี้ยขวัญก็แบบเอามา1แผ่นซื้อมา มันจะเป็นแบบนี้อันใหญ่มากนะ แล้วก็แปะได้รอบเอวเลย แปะตอนกลางวันนะ เพราะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกใช่ปะคะ เหงื่อมันจะได้ออก คนไหนถ้าไม่ได้ขี้ร้อน เพราะว่าขวัญเป็นคนที่แบบเหงื่อออกยากอยู่แล้วอะขวัญจะก็เอาวันนี้แปะข้างในเสื้อผ้า ก็เอ๊ะ มีสะดือน่ารัก อันนี้เราก็แปะท้องอยู่อย่างนี้ แล้วเราจะใส่กางเกงใส่กระโปรงอะไรมันก็ไม่เห็นนะเหมือนเราใส่สเตย์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เอวเราดูเล็ก แล้วก็มันจะมีความร้อนอยู่ในนี้ด้วย ขวัญว่าดี แล้วขวัญก็หายปวดหลังเพราะขวัญจะเอา2อันมาแปะประกบตรงนี้ มันก็ช่วยเรื่องปวดหลัง ไม่แบบไม่ต้องเกาะเอียะ ไม่ต้องเกาะเอียะ อันนี้เป็นบิวตี้สวยด้วยลดเอวด้วยค่ะ ลองดูกันนะ เก็บก่อน เดี๋ยวแม่ว่า
เทปนี้แม่ไม่อยู่แต่พูดถึงแม่ได้
ขวัญก็ตามกระแสอะไรที่เขาบอกว่าดี ขวัญก็เอามา ตอนกลางวันขวัญจะใช้ตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นตัวเซรั่ม เขาบอกว่ามันจะเป็นเซรั่มจากสเต็มเซลล์คนนะคะ ของเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็ขวัญจะใช้คู่กันกับตัวนี้ อันนี้มันจะเป็นตัวหอยทาก แล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวเซรั่ม booster นะคะ แล้วเขาก็ของผิวแพ้ง่ายส่วนใหญ่ขวัญที่ขวัญคัดมาใช้อ่ะ ทุกคนที่ผิวแพ้ง่ายเหมือนขวัญสามารถใช้ได้เลย เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยขวัญเป็นคนผิวแพ้ง่ายจริงๆ นี่คือขนาดมดกัดนะ มดตัวเดียวกัดตอนขวัญไปพม่า เขาทำขวัญเป็นผื่นขนาดนี้เลย2จุดอะเพราะว่าจริงๆโดนกัดตรงนี้ แต่พอเวลาเราแบบทายาหม่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะขวัญก็แพ้ยาหม่องบนตัวอีก เพราะเวลาเราแบบนี้ไง มันไปประคบมันแพ้มันก็โดนอันนี้เป็นผื่นอีก ใครบอกว่าผิวแพ้ง่ายยังไม่แพ้ง่ายเท่าครึ่งนึงของขวัญค่ะ เชื่อขวัญ แล้วก็
กลางวันขวัญจะงงเหมือนกันนะพอมาตั้งอย่างเงี้ยเพราะปกติมันจะอยู่ติดอะแล้วเราก็จะแบบหยิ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 บใช้
นอนกี่โมงอะ
3 ทุ่มอ่ะขวัญพยายามจะบอกน้องพนักงานแล้วว่าพี่ขวัญจะนอนเร็วแต่คือบางทีมันก็เวลาเราเปิดบริษัทอะหัวเราจะมันหยุดคิดงานไม่ได้อะเรานึกอะไรขึ้นมาเราก็จะรีบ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 พิมพ์ใช่ปะแต่ว่าสุดท้ายคือเที่ยงคืนอะจะคิดจะยังไงก็แล้วแต่ต้องโยนโทรศัพท์ไปไว้ไกลๆแล้วอะบางทีต้องเอาโทรศัพท์ลงไปไว้ห้องแม่เลยเพื่อห้ามตัวเองอาบน้ำขวัญก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงใช่ปะเพราะขวัญเป็นคนที่แบบชอบขัดผิว
ชอบฟังเพลงบรรเลงชอบฟังเพลงคลาสสิกแล้วก็มันก็จะแบบขัดผิวพอกโคลนพอพอกโคลนเสร็จมันก็จะแบบว่ามีขัดตัวบวบ
พอเสร็จจากในห้องน้ำเสร็จแล้วขวัญก็จะมาเป็นตัว beauty ข้างหน้าเซตอันนี้คือเฉพาะเรื่องลายหน้าอย่างเดียวยังไม่ได้รวมเกี่ยวกับผมนะ <laughs> หันหน้ามาก่อน ก็ถามอยากรู้ก็บอกให้ นี่คือจัดเรียงเซตให้เลย แล้วก็อันนี้ขวัญไปซื้อมาใหม่นำเข้าร้านญี่ปุ่นอ่ะ แต่อันนี้ไม่ได้แพงมากนะ แต่ว่าดีแล้วมันก็ซึมเร็วหอมด้วย ตอนกลางวันนะ คือขวัญจะเริ่มล้างหน้าก่อน อย่างสมมุติว่า คืออันนี้จะเป็นตัว cleansing ของขวัญเองอ่ะไม่ได้สปอน แต่ว่าใช้จริง อันนี้ของขวัญ แล้วก็อันนี้คือเขาสามารถลดริ้วรอยได้ แล้วก็นวดกระตุ้นคอลลาเจนได้ เพราะว่าขวัญอายุเลข3ใช่ปะบางทีขวัญนอนดึก ดูหนัง วันไหนไม่ได้มาร์กหน้าอย่างเงี้ย ริ้วรอยขวัญก็จะเริ่มมา หรือว่าใต้ตาดำร่องลึก ขวัญก็จะเอาตัว cleansing อย่างเงี้ยค่ะ บีบ บีบ อ้าว บีบแบบนี้ แล้วก็นวดแบบนี้สครับที่หน้า ไม่ใช่หน้าตอนนี้ไม่เห็นหน้าสดค่ะ อันนี้แต่งหน้าเองแต่งหน้านาน อันนี้ล้างหน้าแบบนี้แล้วเราก็นวด lifting ขึ้น รูขุมขนเราก็จะกระชับ แล้วก็คนไหนที่ผิวหย่อนคล้อยตรงนี้เริ่มห้อยใต้ตาเริ่มลึกอะค่ะ เรานวดแบบนี้แล้วเราก็ lifting ขึ้นแบบนี้เสร็จเลย ตัว cleansing อันนี้นะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำ ใช้แค่ทิชชู่เช็ดอย่างเดียวจบ แล้วเราก็เอาอันนี้ปิดพกพาไปไหนก็ได้ เสร็จแล้วขวัญก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้คือเขาจะเป็นน้ำอะ น้ำแบบนี้เนี่ยน้ำใสๆ แล้วก็เป็น boost คือขวัญรู้สึกว่าผิวมันซึมง่าย คือจะเป็นเหมือนน้ำตบอะค่ะ เหมือน SK2 เหมือนเคอแรงอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นคือเขาก็จะมีกลิ่นเป็นของเขาใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่มีกลิ่น แล้วก็อะไรที่ว่าใหม่ดีเสมอ อันนี้เขาบอกว่าดีคือเคอแรงอะไรอย่างอื่นอะเรามีนะ เรามีเอามาวางไว้ไหม
เอาหยิบมาเลยก็ได้ เดี๋ยวเอามาวางไว้ให้
อันเนี้ยบางอันนะขวัญซื้อมาขวัญยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้ขวัญว่าเขาบอกว่าดีเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมของกุหลาบ มีความสุขมากตอนซื้อ คืออะไรที่เขาว่าดีเราต้องมี แต่ว่าใช้ไหม เอาไว้ก่อน แต่ว่าเรามีปุ๊บเรารู้สึกว่ามีปุ๊บสวยปั๊บเลยอย่างเงี้ย อันนี้ขวัญว่าน่าจะดีนะคะ แต่ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็น้ำตบที่ขวัญชอบใช้ก็จะเป็น3ตัวนี้ อันนี้จะเป็นลาแม อันนี้เป็นลาเพลีน แล้วก็อันนี้เป็น SK2 ค่ะ คือตัว SK2 อ่ะเขาจะเป็นน้ำแบบไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเป็น moisture อยู่ในนั้น แต่ว่ามันจะซึมง่ายซึมเร็ว คนไหนหน้ามันอ่ะ ขวัญว่าอัน SK2 ใช้ได้ เพราะว่าเขาน่าจะออกแบบมาสำหรับผิวโซนเอเชียโดยเฉพาะอะค่ะ ถ้าเกิดว่าลาเพลีนหรือว่าลาแมอะเขาจะมีความเป็น moist นิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันฉ่ำแต่ขวัญไม่รู้ว่าคนไหนถ้าผิวมันอยู่แล้วอะใช้แล้วจะเกิดสิวเสวหรือสิวอุดตันอะไรไหมนะ อันนี้ต้องลอง test ดูที่หลังมือหรือหลังหูอะไรอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าวันไหนหน้าขวัญแห้งมากๆเลย ถ้าแบบไม่ได้อยากลองของใหม่แล้วคือวิกฤตในชีวิตแล้วหน้าแห้งหน้าพังขวัญก็จะกลับมาใช้2ตัวนี้ค่ะลาแมคือจะเป็นน้ำตบแล้วเป็นตัวเหมือนช่วยผลัดให้ตัวเซรั่มอื่นๆเวลาเราใช้อย่างเงี้ยให้เขาซึมลงไปดี แต่ว่าอันเนี้ยคือใช้แล้วดีมากขวัญใช้มานานแล้วยังไม่หมดเลย คือเขาจะทำให้หน้าเราดู bright และทำให้หน้าเราดูใสแล้วขวัญรู้สึกว่าถ้าเกิดมันเริ่มมีจุดเล็กๆอะไรที่มันเป็น spot อะค่ะ ตัวเนี้ยจะช่วยได้มากเลยดีจริงๆ
อันนี้เก็บก่อนนะ เดี๋ยวมันจะรกไป
พูดถึงที่เขาบอกว่าจากเกาหลีนะที่เขาบอกว่าเป็นสเต็มเซลล์จากคน ก็เขาเพิ่ง เห็นไหม Human Stem Cell Serum 571 อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าซื้อมาไวแล้วดี แล้วมันดีจริงๆ ซึมเร็วด้วยค่ะ คืออย่างเวลาขวัญใช้พวก product เยอะใช่ปะแล้วบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยใช้เยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบซึมลึกเข้าถึงแบบ ชั้นใต้ผิวไหมไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเรามีอันนี้ขวัญซื้อเครื่องมานะ มันจะเป็นตัวผลัดเซรั่มอะค่ะ หรือว่าผลัดตัวครีมอะเข้าสู่ผิวเรา อย่างบางคนจะถามว่าทำไมพี่ขวัญถึงไม่แก่ ทำไมพี่ขวัญถึงหน้าเหมือนเดิมเลย นี่แหละคือเป็นคำตอบที่พี่ขวัญบอกว่า พี่ขวัญไม่รู้ว่าพี่ขวัญจะตอบอะไรก่อน พี่ขวัญไม่รู้ว่าพี่ขวัญจะพูดอะไรว่าพี่ขวัญใช้อะไร เพราะว่าพี่ขวัญใช้เยอะมากค่ะ ทุกคนคือเราอยากที่จะสวยเหมือนอายุตอน 25 แต่พี่ว่าตอนนี้พี่สวยกว่าตอนที่อายุ 25 อีก เพราะว่าเราดูแลตัวเองดี เรารู้ว่าแบบไหนที่มันเข้ากับเราเหมาะกับเรา อย่างเมื่อก่อนตอนเด็กๆ พี่ช่างแต่งหน้าบางคนคือเขายังแต่งหน้าให้พี่บล็อกตาสีฟ้าเลย แต่ตอนนี้ใครมาแต่งตาสีฟ้าคือตบตบตบคว่ำแล้วนะคะ ไม่ให้แต่งค่ะ ชมพูเท่านั้น เพราะว่าดวงเขาบอกว่าอยู่กับสีชมพูดีที่สุด ดวงของเราเฉพาะของเราเวลาเกิดของเราราศีเราต้องสีชมพู มันก็เลยเป็นประการราชนีละค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นตัว บำรุงใต้ตาจะเป็นของ Dior เขาก็จะมีส่วนผสมของดอกกุหลาบด้วย คือขวัญอินอะไรทุกอย่างที่มันเป็นดอกไม้ยิ่งเป็นดอกกุหลาบคือขวัญยิ่งชอบมาก เขาสามารถนวดหน้าได้ นี่ใช้จริงๆ ดูร่องรอย การต่อสู้กับริ้วรอยของเรา เราสู้ไปด้วยกันค่ะ เย้ นี่เราบีบแบบนี้ เห็นไหม แล้วน้องก็จะขึ้นมาแล้วเราก็นวดใต้ตา คนไหนที่ใต้ตาดำแล้วมันจะมีความเย็นอ่ะ เขาเป็นลูกกลิ้งอ่ะ อยากล้างหน้าแช่น้ำแช่อ่างเลย เนี่ยนวดแบบนี้แล้วมันจะแบบสบายอ่ะ ขวัญชอบ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น Ordinary นะ มันจะเป็นตัว Skincare ที่จะช่วยเรื่อง หลุมสิว รอยแผลเป็นจุดด่างดำรูขุมขนกระชับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากได้อยากรู้ว่ามันมีอะไรดีอีก มีอีกไหมคะพี่ขวัญ หรืออยากรู้ตัวไหนเฉพาะตัวไหน เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลย เพราะว่าขวัญยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในตู้ อันนี้คือไม่รวมนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้ขวัญได้มาจากพี่หมอวิชัยนะคะ คือขวัญนะชอบทำหน้ากับพี่หมอวิชัยมาก ดร.วิชัยคลินิก อันนี้ทุกคนลอง search ได้เลยอยู่ตรงหลังสวน หลังจากที่ตอนนั้นพี่ขวัญทำอะไรนะ เหมือนเล็กๆๆๆๆผิวหนังอะค่ะ คือมันจะแบบช่วยกระตุ้นเรื่องผิว กระตุ้นคอลลาเจนให้มันทำงานได้ดีขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้คำพูดพี่หมอนะ บอกว่ากลับไปที่บ้านไม่ต้องทำอะไรเลย ทาตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็นอน มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ที่บ้านเราซื้อมาเต็มเลย แผ่นมงแผ่นมาร์กมันไม่ได้อะแต่ก็อันนี้ดีจริงๆแหละ พี่หมอก็บอกว่าใช้ก็ดีจริงๆ แต่ก็เอามาร์กอะไรพวกเนี้ยคอลลาเจนอะมาร์กทับไปอีกทีนึงก็รู้สึกว่าหน้ามันเต็มขึ้น พี่หมอบอกว่าดี2แต่ว่าเราอาจจะมารวมกันมันอาจจะเป็น4เท่าอย่างเงี้ย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ คนที่บ้านลองดู สูตรขวัญทำเหมือนขวัญถ้าสวยแล้วอย่าลืมฉัน พออันนี้เสร็จแล้วนะคะ ขวัญก็จะกลับมาเป็นตัวเดิมตัวนี้คือมีตั้งแต่ขวัญเด็กๆ ไม่รู้ว่า pain point ของตัวเองหรือเปล่า คือเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะเห็นแม่ชอบใช้ตัวนี้ แล้วคือตั้งแต่ขวัญเด็กๆจริงๆอ่ะแล้วขวัญก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะกลางคืนหรือกลางวันอ่ะขวัญก็ชอบใช้อันนี้เพราะขวัญรู้สึกว่าถ้าคือไม่ดีจริงๆอ่ะเขาคงไม่อยู่มาได้10 กว่าปีปะ เขาก็บอกว่าช่วยเรื่องผิวช่วยเรื่อง hydra ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แต่สำหรับขวัญมันเป็นมากกว่านั้นค่ะ เพราะว่าฉันเห็นเธออยู่กับฉันมานาน เราต้องมีเขาอยู่ข้างกายก็ดีไปนะคะ อันนี้ พอใช้เสร็จแล้วขวัญก็จะเอาตัวเนี้ย ผลัดผลัด เพราะว่าตัวนี้คือเขาจะเป็น moisture อันนี้เป็น moisture ใช่ไหมคะ เราก็จะผลัดซึมไปก่อนให้เรารู้สึกว่า ถ้าวันไหนที่หน้าขวัญไม่แห้งอ่ะ มันจะรู้สึกว่าอิ่มน้ำ ถ้าน้ำมันชุ่มไปเราแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวมันจะเป็น สิวอุดตัน แล้วก็พอเรารู้สึกว่าเขาซึมเข้าไปเสร็จแล้ว ขวัญก็จะใช้ตัว อันนี้ขวัญเพิ่งซื้อมาใหม่ เขาบอกว่าเป็นของญี่ปุ่น ขวัญก็เลยซื้อมาเทแล้วก็มีกลิ่นหอม แต่ไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำหอมหรือเปล่านะ แต่ใช้แล้วหน้าไม่แพ้อะก็เลยใช้ต่อไป แล้วก็ อันนี้คือมันจะเป็นตัว Snail แต่มันไม่ไว้ค่ะ มันเป็น Snail 92 คือเขาบอกว่าดี มันจะอยู่คู่กันกับที่มันเป็นตัวเซรั่มของเขาขวัญรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับ แล้วก็รอยสิว รอยด่างดำ รอยเล็กๆอะค่ะ หายลงเร็ว จับคู่เซตกัน ไม่ใช่เซตแค่นี้ เซตรวมไปทั้งหมดเลย แล้วก็อันนี้ คือจะเป็นสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย จะเป็นของ Sisley ค่ะ อันนี้ทุกคนใช้ได้ขวัญรับประกันเลย คือส่วนใหญ่ขวัญจะใช้ของ Sisley เยอะมาก อันนี้ก็คือจะเป็นของ Sisley นะ จะเป็นอาหารผิว เราก็ใช้ไป ขวัญจะใช้ตอนกลางคืนอันนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบ แล้วทำตามเซตแบบนี้ของขวัญแล้วไปรอดแล้วรู้สึกว่าหน้า bling หน้า bright ขึ้นจริงๆ อยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกว่าขวัญใช้อะไรอีกยังมีอีกนะคะ เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลย อยากได้สูตรไหนบอกผิวแบบไหน บอกปัญหาเรื่องผิวแบบไหน come on เลยค่ะ อ่ะแล้วก็พอเราเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่บ้านหลังจากที่เราออกไปวีวีวิววูวูว้าวูเราไปมาเรียบร้อยแล้วหน้าเต็มแล้วแล้วทีนี้เราจะล้างหน้ากลับมาที่บ้าน reset ทั้งหมด ทีนี้เราก็จะมาเป็น night cream ใช่ไหมคะ ขวัญก็จะเริ่มต้นจากการล้างหน้าคืออันนี้ คือจะเป็นตัวหัวแปรงที่เราล้างทำความสะอาดได้แม้แต่เครื่องสำอางที่เป็น waterproof เนาะ คืออันนี้เป็นของ UC ที่เป็นของขวัญเอง แล้วขวัญก็ใช้เองด้วย แล้วก็พอเราใช้เสร็จแล้ว ถ้ามันเลอะเครื่องสำอางใช่ไหมคะ เราเอาดึงหัวแปรงอันนี้ดึงออกมานะ แล้วเราก็อุ๊ยพี่ขอทิชชู่เพิ่มหน่อยดิ แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดตรงนี้ อันนี้คือเป็นหัวแปรงซิลิโคนนะคะ แบบเราใช้ได้ถูผิวได้เลยไม่บาดหน้า พอเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วผึ่งแห้งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ฝาเก็บแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วขวัญก็จะ ในใช่ไหมขวัญก็จะมาใช้ตัวนี้ก่อน คืออันนี้จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของดอกกุหลาบ เป็นพวกเอนไซม์เป็นพวกวิตามิน พวกแร่ธาตุทำให้ผิวของเราอุ้มน้ำ ช่วยในเรื่องริ้วรอย
ทำไมมันต้องริ้วรอย มีบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าธรรมชาติเดิมมันก็จะมีรอยเหี่ยวย่นบ้างแต่ว่าเราจะไม่แก่ เราจะไม่แก่ เราจะต้องสวย เราต้องเปล่งปลั่ง เราจะต้อง25 อยู่เหมือนเดิม
แล้วเสร็จของใหม่ย่อมดีเสมอ เราก็จะใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเป็น booster มันดีทางใจ เราก็ใช้ไป แล้วก็ส่วน night ขวัญก็จะเลือกเอาว่าเราจะใช้ตัวไหน ถ้าเกิดว่าวันไหนเรารู้สึกว่าเอ้หน้าเราไม่ได้เยินมาก เราก็จะใช้ตัวนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าวันไหนหน้าเราเยินมาก เราก็ใช้ตัวนี้นะ แล้วพอเสร็จแล้วขวัญก็คืออันนี้จะเป็นตัววิตามินนะคะ จะเป็นตัว oil เราบีบใส่ตัวนี้ แล้วขวัญก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวกัวซา บางวันขวัญก็จะเลือกว่าวันไหนขวัญจะใช้กัวซา กัวซาของขวัญก็จะมีอยู่2แบบ คือจะเป็น หินสีชมพู หรือว่าจะเป็นหินสีเขียว หรือว่าจะเป็นหยกนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนขวัญรู้สึกว่าผิวต้องการดูแลอย่างด่วน จะใช้เครื่องตัวนี้นะ แล้วพอขวัญนวดอันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ ขวัญก็จะมามาร์กหน้าด้วยอันนี้ก่อนนอน อันนี้คือเป็นเซตที่ขวัญกลับมาบ้านอาบน้ำแล้วนอนใช่ไหม แต่ถ้าขวัญมีเวลาขวัญก็จะมาอยู่กับอันนี้ อันนี้คือเรามาร์กหน้าของขวัญทั้งหมดเลย แล้วส่วนตอนแปรงฟันถ้าว่างๆก็คือตามเทรนด์ตามกระแสเลยค่ะ อันไหนที่เขาว่าดีเรามีหมดเลย ขวัญมีทุกสี
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เอาวันเนี้ยมาร์กไประหว่างเราแปรงฟัน มาร์กสัก3 นาทีก็ยังดีอย่างน้อยมันก็ยังมีอะไรแปะหน้าให้ผิวเขาเรียกว่าให้อาหารผิวให้อาหารผิว
แล้วก็อันนี้คือใครเข้าสู่วัยเลข3 29 ปลายๆทุกคนจะต้องมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ lifting หน้าทำให้ผิวหน้ากระชับ ยกผิวหน้ากระตุ้นคอลลาเจน มีไปเหอะอย่างน้อยความสุขทางใจ อันนี้ความสุขทางใจของขวัญอย่างหนึ่ง สวยขึ้นไม่รู้แต่ว่าในใจรู้สึกว่าใช้แล้วมันรู้สึกดีค่ะ
อันนี้กล่องสุดท้ายเดี๋ยวกล่องนี้หมดจะบินไปเกาหลีไปช้อปปิ้งอีก
คนไหนที่ผิวอ่อนแอ ลองใช้ตัวนี้ดูขวัญว่า work เพราะว่าอย่างตอนแรกที่มันมีปัญหาเรื่องฝุ่นเยอะๆขวัญออกไปขวัญกลับเข้ามาคือผื่นอะขึ้นตรงนี้เลย พอขวัญกลับมาขวัญกินยาแก้แพ้ แล้วขวัญก็มาร์กหน้าตัวนี้หรือว่าผื่นมันยุบเพราะว่ายาแก้แพ้ก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ว่าตัวนี้เหรออ่ะทุกคนลองไปดู ว่า
ถ้าสิวมันขึ้นถ้าผื่นมันขึ้นจากแพ้ฝุ่นอะลองกินยาแก้แพ้แล้วก็ลองใช้มาตัวนี้ ว่ามันหายจากอะไรผื่นอันนั้นอะจะได้มาบอกขวัญว่าตอนนี้ขวัญไม่ได้คิดเรื่องยาเลยว่ายามันดี คิดเลยว่าแผ่นมาร์คฉันดีแน่นอน
พอดูแลเรื่องหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะขวัญก็จะแบบมีเรื่องผมบ้าง แต่ว่าบอกเรื่องผมไปๆแล้วกันว่าก่อนนอนทุกครั้งขวัญจะหวีผม เพราะว่าอะไรขวัญเคยทุกคนอันนี้ดีอีกแล้วอันนี้ดีอีกแล้วอันนี้ดีอีกแล้ว อันนี้เป็นวิตามินซี ที่มันเป็นแบบว่าน้ำมันแบบว่าทาหน้าเสร็จแล้วแล้วให้หน้ามันใส คนไหนที่ชอบเป็นรอยสิวขวัญนะชอบสิวขึ้น แล้วก็ชอบรอยสิวมันชอบมา ขวัญก็จะแบบว่ามีอะไรที่มันช่วยเรื่องลดรอยสิวอะขวัญใช้ตัวนี้นะแล้วนวดกัวซานะทุกคน โอ้ยดีมาก ใช้แล้วหน้าดูอ่อนเยาว์ดู baby face หน้าดู bright สุดๆ คือปิดรายการเถอะจะล้างหน้าจะไปอาบน้ำจะไปมาร์กหน้าแล้วเนี่ย คือชอบ อันนี้ทุกคนต้องมีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยของ อันนี้เรียกของอุตสาเอง ทุกคนต้องมีนี่ให้ดูใช้เองว่ามันจะหมดจริงๆ เห็นปะ เขาจะช่วยในเรื่องของลดปากดำ ลดปากคล้ำ คนไหนปากเป็นร่องหรือว่าริมฝีปากสีข้างบนกับสีตรงกลาง หรือข้างล่างมันไม่เสมอกันนะคะ ก็สามารถบำรุงหรือว่า healing ด้วย Rose Plumping นะ คือเขาจะมีทั้ง Aloe Vera Oil Almond Oil แล้วก็ Shea Butter มี Rose Hip Oil ที่ช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวของริมฝีปากด้วย แล้วก็มี Avocado Oil ด้วยค่ะอยู่ในนี้ อันไหนที่ must have หรอขวัญว่า เอาว่ายังไงต้องมีเครื่องนี้หนึ่งอัน เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ 2 เราต้องล้างหน้าต้องมีอันนี้ แล้วก็อีกอันนึงขวัญว่าอันนี้ละกัน อันนี้3ตัวกันตายเลยของอุษามณี คืออันนี้จะเป็นอาหารผิว แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยเหมือนอุดมไปด้วยแบบวิตามินต่างๆสำหรับที่ผิวเราต้องการ แล้วคือกลิ่นดี mood ดี feeling ดี ทุกอย่าง everything เก๋กูด แต่มันเลือก3 item มันก็ได้แค่นี้อะ item กันตายพอค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ไม่ว่าใครคนไหนนะที่อยากรู้เรื่อง beauty ของขวัญ item ตัวไหนเจาะลึกตัวไหนหรือว่าตัวไหนดี อยากให้พี่ขวัญลอง test อยากให้พี่ขวัญลองไปซื้อ อยากรู้ว่าพี่ขวัญใช้อะไร เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองจะไปดูจะไป test กัน หรือว่าจะเอามาให้แฟนคลับแฟนละครของขวัญได้ดูว่าขวัญใช้จริงอันไหน แล้วเปรียบเทียบดีกว่ายังไง แต่ว่าเริ่มต้นต้องเขียนใต้คอมเมนต์ก่อนค่ะ ขวัญจะได้รู้ว่าขวัญจะไปต่อยังไงก่อนเอ่ยก็โอเคนะ ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบ mood ของขวัญแบบนี้นะคะ หรือว่าใช้ของผลิตภัณฑ์คล้ายๆขวัญแล้วรู้สึกดีขึ้นชอบขึ้นก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe นะคะ กดตามๆกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าบอกขวัญก็ได้ว่าอยากให้เทปหน้าขวัญพาทุกคนไปไหนแล้วเดี๋ยวขวัญจะพาทุกคนไป เจอกันในช่องอุษามณีค่ะ Welcome to my world.